พ่อแม่พี่น้อง ดึงป้อมเบ็ดแล้วครับ ดึงป้อมเบ็ดลงแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห ได้ตัวใหญ่ครับ ได้ตัวใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ได้ปลานี่ครับ ได้ปลากาครับผม ได้ปลากาครับ เอฟซี ตัวใหญ่ๆ ครับผม ผมบ่ได้เอาขากล้องมาครับ บ่ได้เอาขากล้องมา แม่ไข่ครับผม แม่ไข่ ปลดเบ็ดออกมาเหมือนกันครับ ปลดเบ็ดออกมา เอาปลากาครับผม ตัวใหญ่ๆ ครับผม ครับ เอฟซี มื้อนี้มาซีดเบ็ดครับ ซีด ได้สี่ห้าตัวแล้วครับ เอฟซี ครับผม เดี๋ยวพอได้ย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปครับ ผมกำลังทำงานอยู่ครับ กำลังตอดครับ มันหล่อนมาแล้วนี่ สิ ดึงจมแล้วครับ อันนี้ครับ มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยว โอ้ย ผมบ่ได้เอาขากล้องมา ขอโทษหลายๆ นะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผมบ่ได้เอาขากล้องมาครับ โอ้โห ตัวนี้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง ตัวใหญ่ โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวไปเอากระสังมาก่อนครับ กระสังครับ กระสัง ปลดครับ ปลด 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 โอ้ บ่ได้เอาขากล้องมาครับ พ่อแม่พี่น้อง ขอโทษหลายๆ ครับ หลุดแล้วครับ พ่อแม่พี่น้อง หลุดแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวใหญ่ๆ ครับผม เดี๋ยวผมจะใส่เหยื่อกันครับ พ่อแม่พี่น้อง สิ ดึงอยู่นะครับ ดึงอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนั่น เสร็จครับผมเสร็จตัวนี้เสร็จ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับผมพ่อแม่พี่น้อง ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ไปไหนครับผม ไซส์ประมาณ3 นิ้วครับผม นี่ครับผม ไซส์ประมาณ3 นิ้วครับ โอ้ยผมลืมเอาขากล้องมา เดี๋ยวมือใหม่ก่อนครับผมจะเอาขากล้องมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ครับผมปลดออกจากสายเบ็ดว่าหันครับผม ตัวนี้ประมาณ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  ตัวนี้ประมาณ3 นิ้วครับ FC ตัวนี้ประมาณ3 นิ้วครับ นี่ครับผม ได้ตัวที่ ผมซิดมาประมาณ3 หม่องแล้วครับอยู่นี่ก็ได้ประมาณ7 8 9 โตแล้วครับ ได้พ่อได้อันนี้แล้วครับพุ่น นี่ครับพ่อแม่พี่น้องเอาอีกแล้วครับ ได้อีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผมใส่3 นิ้วครับผม ใส่3 นิ้วครับพ่อแม่พี่น้อง ดูครับเบิ้งเบิ้งครับนะ นี่ครับผมโอ้ยถือกล้องนำครับบ่ได้เอาขากล้องมาบ่ได้เอาขากล้องมานำครับผมพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยถ่ายยากครับผม แต่ขอโทษขออภัยนะครับที่มันถ่ายยากพ่อแม่พี่น้อง ถ่ายให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับผม ใส่3 นิ้วครับผม เดี๋ยวผมจะได้ขอตัวปลดให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ครับผมแม่พี่น้อง ใส่3 นิ้วครับ ไม้นี่ถือว่าไม้อยู่ครับไม้นี่ ผมเปลี่ยนมา3ไม้แล้วครับนี่ตัวนี้ไม้ที่3ผมเปลี่ยนมา3หม่องแล้วครับ อากาศก็ครึ้มครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เบิ่งอากาศครับ อากาศก็ครึ้มครับผมมื้อนี้ อากาศครึ้ม ฝนตกลงไปทั้งอำนาจครับผม ตกลงไปทั้งอำนาจไอ้เจริญครับทั้งร้อยเอ็ด ทั้งยโสธรขึ้นไปอุบลครับผมทั้งอำนาจครับผม ผมก็อยู่เขตรอยต่อมหานี่ครับ เขตรอยต่อมหาอยู่ราศีสไลครับผม ใส่นี่เป็นยังไงพ่อแม่พี่น้องเอาเลยครับเฮ้ย ใส่2 นิ้วครับใส่2 นิ้วพ่อแม่พี่น้อง2 นิ้วครับ2 นิ้ว2 นิ้วได้แล้วครับ ไม้นี่มันครับผม มันครับ ใช่ให้พ่อแม่พี่น้องในเบิ้งครับผม บ่นิ่งครับบ่นิ่งบ่นิ่ง นี่ไม้นี่ครับ FC พ่อแม่พี่น้อง ดึงเลยครับฮึบ มันครับมันมัน มันครับมันไม้นี่ครับไม้นี่มันครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวผมขอเอาตัวใส่กันครับ ผมกำลังทำงานนี่ครับกำลังตอดครับ เป็นหล่อนมาแล้วนี่ นี่มานี่ครับ FC พ่อแม่พี่น้อง ดึงเลยครับฮึบ หมานครับหมานหมาน หมานครับหมานมานี่ครับมานี่หมานครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวผมขอเอาตัวใส่กันครับ ครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่3 นิ้วครับ ไม้นี่ถือว่าไม้อยู่ครับไม้นี่ ผมเปลี่ยนมา3ไม้แล้วครับนี่ตัวนี้ไม้ที่3ผมเปลี่ยนมา3หม่องแล้วครับ อากาศก็ครึ้มครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เบิ่งอากาศครับ อากาศก็ครึ้มครับผมมื้อนี้ อากาศครึ้ม ฝนตกลงไปทั้งอำนาจครับผม ตกลงไปทั้งอำนาจไอ้เจริญครับทั้งร้อยเอ็ด ทั้งยโสธรขึ้นไปอุบลครับผมทั้งอำนาจครับผม ผมก็อยู่เขตรอยต่อมหานี่ครับ เขตรอยต่อมหาอยู่ราศีสไลครับผม สิ ดึงอยู่แล้วครับ ดึงอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนั่น เสร็จครับผมเสร็จตัวนี้เสร็จ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับผมพ่อแม่พี่น้อง ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ไปไหนครับผม ไซส์ประมาณ3 นิ้วครับผม นี่ครับผม ไซส์ประมาณ3 นิ้วครับ โอ้ยผมลืมเอาขากล้องมา เดี๋ยวมือใหม่ก่อนครับผมจะเอาขากล้องมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง สิ ดึงจมแล้วครับ อันนี้ครับ มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวโอ้ยผมไม่ได้เอาขากล้องมา ขอโทษหลายๆนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผมไม่ได้เอาขากล้องมาครับโอ้โหตัวนี้ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ พ่อแม่พี่น้องตัวใหญ่ โอ้นี่ครับ มันหมานครับมันหมานพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผม ตัวนี้ครับเอ๊ะ พ่อแม่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆครับผม เดี๋ยวไปเอากระสังมาก่อนครับ กระสังครับกระสัง ปลดครับปลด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  โอ้เดี๋ยวขากล้องมาครับพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษหลายๆครับ หลุดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องหลุดแล้วครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ตัวใหญ่ๆครับผม เดี๋ยวผมจะใส่เหยื่อกันครับพ่อแม่พี่น้อง